ทำไมแม่ทำกับพี่อย่างเงี้ยแม่ก็รู้ว่าเงินก้อนนั้นเป็นเงินก้อนสุดท้ายของพ่อพี่ที่พ่อพี่เสีย แล้วทำไมแม่ถึงทำได้ลงคออ่ะ แม่ไม่สงสารพวกพี่มั่งเหรอ
ตอนที่พ่อเขาตายหนูก็ไปงานศพหนูก็ไปช่วยงาน
ทำไมแม่ทำกับพี่อย่างเงี้ยแม่ก็รู้ว่าเงินก้อนนั้นเป็นเงินก้อนสุดท้ายของพ่อพี่ที่พ่อพี่เสีย แล้วทำไมแม่ถึงทำได้ลงคออ่ะ
ติดตาม
แม่ไม่สงสารพวกพี่มั่งเหรอ พวกพี่ต้องทุกข์ทรมานเป็นปีนะแม่บอกว่าจะไกล่เกลี่ยกับพี่แต่แม่หนีไปทำไมอ่ะ
ก็ขอโทษอะค่ะ
ฮะ
ก็ขอโทษ
อืม อืม ก็ทำมานานยังอ่ะ
ก็ทำมานานแล้วนะคะ 2 ปีจะเข้า3
อืม
ปีก็มาลงก่อน
อืม
น้องอยากพูดเลยไหมเพราะเคสเนี้ยมีคนที่เขาคิดจะฆ่าตัวตายคือเขาเป็นเพื่อนเราเนี่ยที่เขาเอาเงินฌาปนกิจพ่อเขามาลงทุนกับเราอะเราอยากบอกอะไรเขาไหม
หนูก็บอกขอโทษพี่หนิงใช่ไหมคะ
อืม เออ ก็
ว่าตอนที่พ่อเขาตายหนูก็ไปงานศพหนูก็ไปช่วยงานเขาอยู่
อืม
อืม
อืม แล้วมันเกิดเหตุอะไรขึ้นอ่ะมันถึงเงินมันจำนวนเยอะขนาดเนี้
ถ้าไม่
เหมือนแบบว่า
ยเราถึงไม่ได้คืนเขา
มันจะช่วงปีใหม่เขาไม่ค่อยมาปิดอะไรอย่างเงี้ยตัวแทนก็เลยไม่ได้หาลูกค้าว่า
อืม
ตัวแทนไม่ได้หาลูกค้ามาลูกค้าก็ไม่ค่อยได้มาปิดเขาก็จะกลับบ้านปีใหม่กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม น้องการออมทองเรารู้อยู่แล้วว่าราคาทองตลาดโลกมันราคามันสูงกว่าที่เราให้ออมอ่ะเราอันนี้เราเป็นการจงใจที่จะหลอกในการออมมันไหม
ไม่ค่ะหนูไม่เคยคิดจะหลอกหนูทุกครั้งที่หนูทำมามันจะแบบ มีลูกค้ามาปิดตลอดมันมีช่วงนี้แหละที่ว่าผิดใจกันบ้าง
ก็คือราคาจริงๆแล้วราคาทองมันบาทหนึ่งมัน30,000กว่าแต่เราให้ออมในราคาแค่26,000มันเป็นไปได้ เราได้อะไรจากตรงนี้อะ
หนูไม่ได้อะไรเลย
แล้วเราทำทำไมอะ ในเมื่อเราไม่ได้อะไร
ก็หนูทำมาตั้งแต่แรกใช่ไหมพี่มันก็ยังมันก็แบบมันจบไม่ได้อะ
ก็คือเหมือนเราเอาเงินมาหมุน
ใช่ค่ะเอามาเงิน
ถูกไหมเหมือนหมุนบาทต่อบาทอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
มันก็เลยไม่รู้จะลงยังไง เงินได้มาใหม่แล้วก็ไปจ่ายต่ออย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
วิธีการออมบอกนี้มันออมยังไง
ออมยังไงเหรอ ก็เขาจะมีแบบว่า ยังไงอะ
สมมติเราจองทอง2 บาทใช่ไหม
ทอง 2 บาทเขาก็จะให้โปรมาว่าบาทละ28,000 29,000อะไรอย่างเงี้ยในราคาเท่านี้เราก็ปิดออมไปแล้วเขาก็จะประมาณว่าอีก14 วันก็จะได้ทองถ้าไม่เอาทองก็เป็นเงินอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้ว
ซึ่งเราเคยได้มาตลอด
ก็เคยได้มาตลอดมาช่วงเดือนธันวาที่แบบว่ามีการคลาดเคลื่อนแล้วก็ไม่ได้เลย
ธันวาเนี้ยนะคือจุดเปลี่ยนที่เราไม่ได้เลยเนี่ยยอดของเราเท่าไหร่
ยอดของหนูตอนนั้น40 กว่าบาท
โดนไปเป็นล้านเนี่ยคือหมดตัวไหมหรือว่ายัง
หมดตัวค่ะเพราะว่าเป็นเงินที่แฟนหนูไปอยู่นอกแล้วก็คือกลับมาจะมาตั้งหลักตั้งตัวกันแล้วก็เป็นเงินก้อนสุดท้าย ของพ่อแฟนหนูเขาเสีย แล้วเขาก็ยกเงินให้เป็นเงินมรดก หนูก็เอามาลงตรงนี้หมด แล้วหนูก็โดนโกงจนหมดตัว แล้วตอนนี้หนูก็ลำบากมาก กว่าจะจับเขาได้อะพี่ มันเป็นอะไรที่ทรมานมากเลยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ